Yes,
ค่ะ <laughs> นาง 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 happy มากนะคะ นาง happy
กลัวโควิดนะช่วงนี้กลัวโควิดแต่จะอยู่ในนี้ตั้งแต่เช้าแล้ว
<laughs> นางบอกนางกลัวโควิดนะคะ นางก็เลยจะบินหนีโควิดค่ะ นางบอก โอ้โห วันนี้นะคะอ๋อตอนนี้นะคะเราก็มาปาร์ตี้กลางทุ่งนานะคะ ปาร์ตี้บ้านเพื่อนป้าเพชซี่นะคะ แต่ว่าญาติเรานี่แหละค่ะ นะคะคิดเลี้ยวขวาเลยก็ลุงคิดนะคะมาด้วยนะคะ แต่ฝนตกค่ะวันนี้ ฝนตกมากเลยนะคะ น้องสาวป้าเพชซี่ก็มาถึงพอดีนะคะ นางก็นะคะเนี่ย นี่ค่ะนะคะ นะคะนางผอมลงค่ะ เหมือนน้องแทนค่ะ ส่วนแม่ค่ะก็สวยนะคะใส่เสื้อใหม่ค่ะ
Where can I
ตาลายกระต่าย
where can I park?
เออลุงคิดไปจอดตรงไหนได้เนี่ยแม่ อันนี้มัน ปิดทางเขาหรือเปล่าหรือหรือ ก็ถอย
Yeah, I don't want to keep.
ได้เนาะ เดี๋ยวเราก็กลับ
บ่มีรถออกดอก
เราอยู่กันไม่นานหรอกโอเคไป
Okay, you go out.
ไปไปโอเคไม่มีรถหรอกเดี๋ยวถ้ามีเขาก็คงจะมาบอกเราอีกที
Okay. Okay.
นี่นะคะ ฝนก็ โอ้ยฝนก็ลงเม็ดนะคะ ไป นี่ค่ะ แล้วก็มีพนักงานมาต้อนรับนะคะ เป็นหมาน้อยค่ะ มาต้อนรับค่ะ ไป คิด คิดจอด เออ
อ้าบักม่วง
คิดจอดตรงนี้แหละ เออ เวลาใครจะถอยออกก็ค่อยว่ากัน อือหือ ไป นี่ค่ะ อุ้ย อุ้ย เอ้า อะไรอ่ะ เอ้า รถเป็นอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย what something happen อ่ะ มันไม่มี nothing รถมันเหมือนระเบิดค่ะ แต่มันไม่มี something in the back นะ error หรือเปล่า
Fucking bad idea to come here with the car, tell you now.
ฮะ เฮ้ย ไม่มี nothing นะ แต่ โอ้โห แบบ อ๋อ โอ้ย คิด อยู่มาปั้งเนี่ย ไอ้นั่นน่ะ โอ้โห ลุงคิดมาถอยชนเนี่ยค่ะ เสาปูน นี่ no no ไม่ได้ มันเป็นเสาปูน ดูสิ in the face รถน่ะ พัง เนี่ย เนี่ย มันมาปั้งตรงเนี้ย เนี่ย เปิดเลยอะ หน้ากากอะแต่ไม่เป็นไร เนี่ย ลุงคิดถอยแล้วไม่ดูเสาค่ะ ถอยไม่ดูเสาอ่ะ แล้วก็ว่าอยู่เสียงอะไรวะ อืม แกก็ไม่รู้จะถอยอะไรของแกว่ะ งง รถฝาเปิดเลยอ่ะ แกไปตรงนู้นริมอ่ะ ไม่เป็นไรละค่ะ แค่ฝา ไปไป take in the more back นะไม่เป็นไร
Make the guy come.
เอามาก่อนเลยค่ะ มาก่อนเลย โอ้มันเป็นเสา มันเป็นเสานะฮะ เสาท่อ พี วี ซี มันเป็นเสา พี วี ซี ก็โอเคค่ะ ไม่เป็นอะไร only this ไม่เป็นไร we can go fix later โอเค enough
Is something in the back? Go check, please.
แม่มันแฮปต้นไม้แดมอยู่ก็ไป stop ตรงโอ่งอะคริส
I can parking here, you sure?
yes yes ไม่มันโดนอยู่ตรงเสาอ่ะท่อ พี วี ซี ฟ้าฟ้าน่ะ มันเพิ่งหลุดเมื่อกี้ คุณคิดจะหาที่จอดไง แกไม่ชำนาญทาง ไม่เป็นไรหรอก
เอาท้ายเข้านี่ดีกว่า
เออ ไม่ไม่ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ โอเค นี่แหละ โอละ เพราะว่าเขามีให้มอเตอร์ไซค์เขาวิ่งได้ โอเคละ ติ๊กบอกแกว่าโอเคละ โอเคละคิดเนี่ย motorbike can come in out
Bad idea, come with the car here. Bad idea.
แกบอกว่า โอ้โห แบบไม่เป็นไร เดี๋ยวไป fix ได้ ไม่มันนั่นได้ติ๊ก ไม่เป็นไร มัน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 นั่นก็แค่เขาเอาไป fix ได้ มันไม่ได้อะไรมาก มันเปิดได้เฉย มันชนเสานี่ไง โอเค ไม่เป็นไร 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 มัน fix ได้ติ๊กไป เดี๋ยวไปไปไป เดี๋ยวเอาไปให้เขานั่น แค่เขาตีเข้าไปแค่นั้นแหละ ไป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  enjoy มันไม่ได้อะไรมากไป ไป perfect ละอือฮะ
ไหนหรอพ่อใหญ่บันบัวเพชร
เอาพ่อใหญ่หวัดดีจ้า อันนี้พ่อใหญ่
Yeah.
อ่า พ่อใหญ่หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ ใส่ละเฮ้ยยาก
แม่อาบน้
อ๋อ อันนี้เฮาฮิม บ้านเพื่อนฮิม ส่วนนี้นะคะ แม่ครัว อ่าฮะ เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะ อาหารของเขานะคะ แกงไก่ใส่ฟักนะคะ ไก่หรือหมูอะน่าจะไก่เนาะ
ำได้เลยมั้ง
Yeah.
น้ำไม่ได้ใส่อะไรสักอย่าง
กับหลายผลงานเพลงพี่น้องสั่งจองขึ้นมา
เออดีดีให้แกทำงานมาลุงคริสนะคะ ก็ช่วยเด็ดพริกนะคะ นี่แหละค่ะ มาช่วยงานนะคะ
ผมอาจจะลองผิดลองถูกก็ขออภัยครับเพราะว่า
ตามอีสานนะคะ เออ
เนื่องจากว่าผมบ่เป็นเจ้าของภาษา
หมาชอบลุงคริสค่ะ ส่วนนี้นะคะแผนกห่อนะคะ ส่วนใหญ่ช่วงนี้มันโควิดนะเขาก็เลยไม่ค่อยให้นั่งกินกันนะคะ เขาก็จะมีแผนกห่อนะคะ น้องสาวป้าเพชซี่
ห่อ
เออ น้องสาวป้าเพชซี่มาก็มานี่เลยค่ะ
มาห่อเลย
มาห่อเลยนะคะ นางชอบห่อนะคะ นี่ค่ะเขาก็น้ำยาขนมจีนก็จัดเป็นแพ็คแพ็คแพ็คนะคะ เวลาใครมาเขาก็จัดเป็นแพ็คแพ็คแพ็คให้กลับไปกินบ้านเลยนะคะ คือตามสถานการณ์นะคะ
น้ำยาป่าน่ากินมาก
เขาไม่ค่อยให้นั่ง เป็นกลุ่มกันมากโหนี่น้ำยาป่านะ
น้ำยาปลาช่อนนะเนี่ย
ปลาช่อนนะคะ เนี่ย
น้ำยาปลาขอ
ปลาขอเลยนะคะนะคะ เขาจัดเป็นถุงเป็นถุงแบบนั้นนะคะ เนี่ยเป็นชุดเป็นชุดนะคะ มีขนมจีนมีน้ำยามีผักนะคะ เนี่ยก็ใส่เป็นถุงแบบนั้น เนี่ยค่ะ
เรามาแผนกห่อ
เขาก็มีอย่างอื่นด้วยนะคะ ไม่ใช่มีแต่ขนมจีนนะคะ เนี่ยค่ะเขาจะมัดเป็นอย่างนั้นนะคะ นี่คือแผนกห่อเขา
ก็เขากำลังเดือดบุดบุดอยู่
ส่วนกับข้าวนะคะ หลายอย่างก็กำลังเดือดอยู่นะคะ เดี๋ยวเขาก็มาจัดใส่ถุงนะคะ
ว่าน่าดีแล้วมา เจอแล้ว เจอแต่ฉันเดินมาน่ะ พอฉันเจอแล้วฉันก็มานี่ไง
ยวนเมื่อไหร่ตื่นมายวน ไข่มดแดงจ้ะ
โอ้มีไข่มดแดงด้วยนะคะปาด
กำลังปรุง
กำลังปรุงนะคะ
ว่าได้ใส่ผัก
อาหารของเราแบบง่ายๆเลยนะคะ
แล้วพ่อเพิ่นไปนั่งโต๊ะให้เพิ่นไปนั่งเด็ดบัก
นี่ค่ะ แถวอีสานเขาก็จะร่วมมือช่วยกันแบบนี้นะคะ ลุงคริสก็ต้องเรียนรู้ไปนะคะ ต้องช่วยนะคะ ช่วยเล็กช่วยน้อยก็ต้องช่วยนะคะ <laughs> ดีมากเดีย นี่นะคะ แขกก็เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ
ขอหลายแห้งนะ
ล้อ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 หน้าอย่าเพิ่งหักเยอะ
อันนี้ อ่าฮะ อันนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคะ
คือล้อให้ตรงก่อน
ฝาหน้าจะเปิดเหมือนรถลุงคริสหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เนี่ย หาที่จอดค่ะ แล้วแบบที่มันเล็กค่ะ
ซุกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวทุบเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยคือมาได้วะ
โอ้ยระวังเด้อใครอยู่ท้ายๆ
เสียวเสียว
โอ้ยอย่าไปอยู่ท้ายเด้อ เออ อ่าไม่ได้ค่ะ เพราะว่ารถลุงเคสก็ติด อ่าอ่าโอเคเออค่ะบ่เพิ่นเพิ่นหวัดดีเข้าไปแล้วเฮ้ยจ้าจ้าหวัดดีค่ะ <laughs> เออรถติดลม โอ้โหรถติดลมไปแล้วนะคะ เออโอเค โอเค เออฮะ อ๋อเรามานั่งเป็นหมู่กันจังสิมีหมู่คุย ก็ตอนนี้นะคะพิธีอุ้ยค่ะ อันนี้คือนางงามเรานะคะ เราจะส่งไปประกวดอยู่ค่ะที่มาเลเซียค่ะ <laughs> เดินมาโบกมือนี่ใช่เลยนะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะเขาก็คืองานเยอะค่ะ วันนี้งานเยอะกันนะคะ ก็ดีแล้วค่ะลุงคิด อันนี้ก็เป็นเพื่อนเอ่อเป็นแฟนของเนี่ยค่ะ น้องเสื้อสีส้มนี่นะคะ ก็ญาติเราเองนี่แหละค่ะ ก็อยู่ที่ทุ่งนานะคะ บรรยากาศเวอร์วังมากนะคะ นู่นค่ะ บรรยากาศโอเลย อือฮะ นี่ค่ะก็งานอย่างนี้ค่ะ เพราะว่างานในบ้านก็เยอะ <laughs> ไม่ <laughs> แม่ มันไม่หุ่นอย่างนี้เขาไม่น่าจะให้ผ่านนะดาว ต้องใหญ่กว่านี้อีกเนาะเออ อันนี้แบบลูกแล้วเขาเรียกว่าลูกช้างแล้วมันไม่ใช่ เออ ต้องใหญ่กว่านี้นะคะอันนี้ไม่ผ่านมาตรฐานเขาค่ะ ตัวเล็กไป ต้องต้องต้องดำกว่านี้อีก <laughs> ต้อง ก็นี่นะคะ ตอนนี้เขาก็ทำพิธีทางศาสนาเสร็จนะคะ ข้างในเขาก็ตอนนี้ก็กินข้าวกันนะคะ ก็มีแต่ญาติกันค่ะ มีแต่ญาติ มีแต่อะไรกัน เดี๋ยวเดี๋ยวจะผูกข้อมือเพื่อนอยู่
เดี๋ยวตั้งไปแค่กินเอาไหม
อันนี้นะคะน้อง
โอ้ปลาลวกจิ้ม
น้องสาวบาบิซี่นี่เขาเปิด restaurant นะคะ ร้านอาหารนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ แค่หุ่นนี่กินขาดรับรองอร่อยนะคะ คือขายขายไม่หมดตุกกินเองอะไรประมาณนี้ <laughs> คือตู้เย็นไม่ต้องไม่มีแช่นะคะ นางจัดเลยค่ะ ก่อนนอน
ตู้เย็นไม่ว่าง ลงท้องหมด
<laughs> เออ ลงท้องหมดนะคะ คือแต่ก่อนจะใหญ่กว่านี้ช่วงนี้ขายดีค่ะ อาหารไม่ค่อยเหลือให้กลับไปกินนะคะ นางเลยยุบลงอ่ะ ลุงคริสแซวนะคะ มาคราวนี้บี้ผอมลงนะคะ ดูไม่อืดไม่บวมนะ <laughs> นางยุบค่ะ
Huh?
Yes I tell บี้แล้วว่า you ชมบี้ว่าบี้มอผอม before
Chin chin.
ใช่จริงๆอ่าฮะลุง
ขอบคุณค่ะ
Yes.
คริสชมนะคะ ว่า น้องเมียผอมลงค่ะ
And you see inside they they have um,
A pen yes
blue light.
อ๋อตอนนี้นะคะ พระที่มามาอวยพรท่านก็จะกลับแล้วนะคะ พิธีแบบไทยๆนะคะ ก็คือบ้านเพื่อนป้าเพชซี่นะคะนี่แหละ คือไปโรงเรียนมาด้วยกันค่ะก็เนี่ยเป็นพี่น้องอะไรกันเนาะอยู่ใกล้ๆกันค่ะตรงข้ามใกล้ๆบ้านเราที่ป้าเพชซี่บอกเนี่ยนี่ค่ะ บ้านเขาเขาก็มาสร้างไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ต้องกลับกรุงเทพค่ะ
สร้างกล่าวว่า
มาสร้างไว้เผื่อเฒ่าเผื่อแก่เผื่อเวลาเข้ามาเยี่ยมแม่อะไรก็จะได้มีที่พักกัน นะคะ กินเลยค่ะอันนั้นก็ นะคะพ่อใหญ่เราลุงเรานะคะ อือฮึเอาอ้ายหวัดดีค่ะ เอื้อยหวัดดีค่ะมัวแต่ถ่ายค่ะ <laughs> ว้าวแต่กับกล่องได้ข่อย <laughs> นี่นะคะ อันนี้ก็ญาติพี่น้องกันหมดเลยนะคะ ก็ผูกติล่ะ เอาคิดมาให้มามีนั่นหน่อย
เออเออเออเมามาก
ก็คือปนังล่ะ ย่านเมียนดิ่งบอก <laughs> นี่ I have to มามี gift for art อวยพร Happy New Year
ย่านพระตื่น
อ่าฮะนี่ค่ะเขาก็จะผูกแขนแล้วแม่ก็ผูกแขนให้ลุงคริสนะคะ
เลยว่า ว้าวตกใจกันหาใดล่ะฮอด
อ่าฮะ อุ้ย ยังเดอรู
โมแมน
โอ้ย ขอบคุณค่ะน้า อุ้ย อุ้ยทะเลด้วยเหรอ
ตำทะเล
ป๊าด
ตำทะเล
อุ้ยคือน้ำลายเส้นแตกบาด ตอนตำค่ะมัวแต่
อันแม่แม่ว่าโคกเบิร์ดมาถามหาโคก
ไผ่ อ๋อคิด อ๋อโคกแล้วหาโคก ก็บบอกโคกโคกกับยูอาลามะพี่ อ๋อคิดอยู่หาโคกเหรอเอาน้ำเปล่าได้ไหม
มีแต่อ๋อน้ำโคกหมดเหลือแต่น้ำแดง
น้ำน้ำแดงเอาไหม ไม่เอาน้ำแดงได้ไหม น้ำสีแดงเอาไหม
เราจะเอาโคก
พี่พี่นี่เดียน้ำแดง
แล้วจะนั่งกินหนีอยู่บ่
อืม อร่อยดีว่ะ
ไม่ไปเรียก
อืมตำอร่อยอ่ะ
เมียมันอยาก
หญิงตำอร่อยมากเลยอ่ะ
พี่เพชรนั่งไหมครับ
โอ้ไม่เป็นไรพี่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 เดินถ่ายเลย นี่นะคะ นี่ก็ตำเสร็จแล้วอุ้ยรสชาติใช้ได้เลยค่ะสมกับเป็นแม่ค้าเลย
อยู่ได้ฟังเขาห้ามแย่แม่เรื่อง เบี้ยทานก็ได้ล่ะ เงินอยู่ใส่อะไร
แซ่บหญิง ใส่ได้เลย อืมตำแซ่บอีหลี
แล้วมาล่าง ไอ้ซอยนอนเลยเด้อ
แซ่บแซ่บใช้ได้เลยนะคะตำอร่อยดี
ปลาไอ้นั่นเด่น
อุ้ยคั่วอะไรคะเนี่ย
ขาเพชรหนูเลย
โอ้โหอันนี้ผัดเผ็ดหนูนะคะอุ้ยตายไวกรีดทำไมทำกับหนูอย่างนั้นน่ะ <laughs> หนูหนูนะคะเนี่ยก็ผัดกระทะผัดหนูนี่แบบโอ้โห ผัด ผัดกะเพราหรือผัดเผ็ดฮะ
เพชรเอ้ย
ผัดเผ็ดนะคะ
บ่ค่อยเพชรปานใดอันย่านผู้เฒ่า
อืมแต่หนูต้องเผ็ดอันนี้หนูนาหรือหนูเลี้ยงหรือ
รู้เรื่องจ้ะ
หนูเลี้ยงนะคะ
มาแต่ศรีสะเกษ
ตอนนี้ก็ไม่มีสภาพเป็นหนูแล้วนะคะเหมือนหมูสับไปแล้วเนาะ บดเลยหรือว่าสับเองนะเนี่ย
จ้ะหนูมาแต่ศรีสะเกษ
อ๋อ อ๋อเอามาจากศรีสะเกษนะคะก็สับเองเลย
คิดที่รู้เด้อสิเปลี่ยนรถ ดังว่าแล้วมันสิเปลี่ยนรถ กู
อันนี้น้ำบาด
เดี๋ยวเรายางไปอยู่แล้วเนี่ย โอ้ยกระแสปากของกิน กูละใจเด้กูก็กินหมู ไปกับข้าวไม่ใส่ ใจใจครับ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไปกับพ่อวะ
พูดพูดพูดเอาใบกะเพราคือจังแค่นี้หืออยู่
เป็นเงียนเดินปาก ปากแล้ว
ว่ามันสิไป ปล่อยความร่วมมือเลย พี่นางเอาน้ำปลาให้เนี่ยพี่นาง
สู่เข้าใจว่าหลับก่อย
เอามาลง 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 เอามาลง
กินเบียร์จะได้
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ผัดกะเพราหนู
อาจารย์นะอาจารย์นะ
ว้าว ร้อนๆเลยนะคะ ควันขโมงโขงเขงเลย
หนูศรีสะเกษเด้อนี่หนูศรีสะเกษ หน่ายกเนี่ย
ตักเสิร์ฟแล้วนะคะ ตอนนี้เสิร์ฟกันร้อนๆเลยนะคะ
มานี่เกี่ยว อ่ะอาจารย์ไม่อีกเนี่ยน่ะ หน้ายก หน้ายกข้างล่าง
ไปเสิร์ฟผู้พันนายกเหมือนก่อน
มาถามอย่างเดมานี่
เอ้ากระนูอีหลีเสียวแล้วกระนูไว้อีหลีก็
เป็นยังสนุกอีหลีสิบ่เอา
เอาไปโซ่อันแน่โซ่อันไม่ ค่ะ
อันอันนั้นอันนั้นนุพุก <laughs> นุพุก <laughs> นุพุกอยากกินลูกหนู
เอาพี่นั่ง
เอาให้นุพุกเนี่ยจ้ะ <laughs> นุพุก โอ้โห ขายดีมากเลยนะคะ ดูค่ะ คือมีแต่คนกินหนูนะคะ ส่วนอันนั้นแม่เป้งนะคะ แม่เป้งก็ชอบกินหนูนะคะ แม่เป้งค่ะกับลูกเป้ง วิขายดี ขายดีมากเลยนะคะเนี่ย โอ้โห จะหมดกระทะแล้วอะ
จานละห้าสิบค่ะ
จานละห้าสิบ
โอ้
กระทะหนึ่งพันพอดี
พอสมโตไอ้ไม่มูนี่ดิ เอกเอก มาหายายเอ๋ ไปโตยายเอ๋
เดี๋ยวให้คนทำเร็วก่อนเดี๋ยวยายทำให้ข้าวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวลูกรอรอรอเข้าคิวส้มตำก่อนนะ ทีละคิวใช่ต้องรอทีละคิว
เดี๋ยวไปใส่นี่ เอก
ทีละคิวเรียนไวทีละคิว
ผัดหนูค่ะขายดีค่ะจะหมดแล้ว
เออขายดีมากเลย นี่ค่ะ ขายดีมากเลยค่ะ ของหายากนะคะ และแพงด้วย ราคาสูงนะคะ แบ่งกินแบ่งกันไปนะคะ ขายดีค่ะ ใครมาช้าไม่ได้กินนะคะ ผัดหนูอ่ะ
หาส้มตำ
แบ่งจานนี่พี่แต่เรามาขอจานนี่พี่
อืม
อีหยังอีหยังในเงี้ยซื้ออยู่
อีหยัง
เอาจากแล้ววันออก
เอานี่ค่ะพี่เจฮะเอามันมีอีกที่หมอหนึ่งข้างใน
จะหมดแล้วค่ะ ตักอีกไม่กี่รอบ อันนี้เอ่อรู้สึกแม่ค้าเขาจะแบ่งไว้ให้ตัวเองนะคะ แม่ค้าบอกว่ามองก่อน มั่นใจแล้วเดี๋ยวจะจะแอบแล้วนะคะ ทีนี้ตักเลยนะไม่งั้นไม่ได้กินแน่ หมดละแม่ครัว แมนค่ะอารีบเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ครัวไม่ได้กินเออเอาแล้วนะคะ คือคือถามนี่เราต้องถามแบบเสียงค่อยๆนะอย่าไปถามเสียงดัง
เสียงดัง
ถ้าถามเสียงดังนี่ไม่เหลือนะคะ ก็โอเคนะคะ ต้องให้คนที่เขาผัดได้กินด้วยนะคะ ก็โอเคเกลี้ยงแล้วนะคะ จบนะคะ นี่ค่ะไปจวดจวดด้วยค่ะบาทแม่ครัว <laughs> โอเคค่ะ
มือมา เออ ดีมาก ดีมาก
But I tell I tell them I have to but uh yes, someone told me like like that. I not but uh yes, someone told me like like that. I not.
ตอนนี้นะคะ งานเลี้ยงก็เริ่มจบแล้วนะคะ เก็บเต็นท์แล้วนะคะ หมาน้อยยังไม่อยากให้จบนะคะ ไปยืนไปยืนไปยืนขวางเต็นท์ไว้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลานะคะ ตอนนี้ก็จบงานแล้วนะคะ ตอนแรกก็ลาแฟนทางบ้านไปแล้ว แต่ตอนนี้ก็ เนี่ยค่ะ งานเลี้ยงมีวันเลิกลานะคะ เต็นท์เต็นท์เก็บส่งวัดนะคะ ไปยืนของวัดมาต้องคืนเขานะคะ คืนวัดท่านไป นะคะแดนเซอร์เรานะคะ <laughs> นาง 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 happy มากนะคะ นาง happy
กลัวโควิดนะช่วงนี้กลัวโควิดแต่จะอยู่ในนี้ตั้งแต่เช้าแล้ว
นางบอกนางกลัวโควิดนะคะ นางก็เลยจะบินหนีโควิดค่ะ นางบอกนางจะบินค่ะ บินหนีโควิด
เฮ้ยบอกกูบอกกูเนี่ย
<laughs> อันนี้คือวิถีนะคะ วิถีชาวบ้านนะคะ เออ <laughs>
มาไล่นะ
นางมั่นมาก <laughs> เอวดีแล้วกันเบย
ฮะ แม่เสียบ่มีเงินแต่ว่าบ่มีมาไล่นะบ่ บ่มีค่ะ แม่เสียวางไหน
สุขใดจะไหนเท่าเรากับสุขกับตัวเองนะคะ
สองสาวไอ้ผู้นั้น
<laughs> อันนี้นะคะ เต้นกันยันกลางวันยันกลางคืนยังเต้นกันอยู่นะ ฝรั่งนะคะหนีกลับไปแล้ว อันนี้ยังเต้นกันอยู่เลยโห
ตัวน้องนี่ยังคือเมียเก่าของอายนั่นนาของอายนั่นนาแก้มขาวจนพูนเฮ็ดจังใดบัดน้องสิลองเว้าเบิ่งกันเด้อ มันเข้าใจน้องนี่ละมา กับอายน้องสิไปหายา
<laughs>